สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับผมนะครับเจ๋งสายลมหรือว่า JSL TV นั่นเองนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนเปลี่ยนสกินใน Minecraft Launcher นะครับก็คือ Minecraft แท้นั่นเองนะทุกคน ก็บางคนเขาเปลี่ยนไม่เป็นนะครับก็ได้ฤกษ์งามยามดีที่จะมา แนะนำวิธีการเปลี่ยนนะครับโอเคนะครับก็เข้าเกม Minecraft มาเลยครับก็เข้าเกม Minecraft นะครับอย่างแรกนะครับ นี่โอเคล็อกอินเรียบร้อยนะครับก็เข้ามาหน้านี้เนาะนะครับ แล้วก็กดคำว่าสกินนะครับบางทีทุกคนอาจจะอยู่หน้า new ก็ได้นะครับหน้าข่าวเห็นไหม แบบนี้นะครับแบบนี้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 กดมาหน้า Java Edition นะครับผมแล้วก็กดสกินนะครับ แป๊บหนึ่งรอมันแป๊บหนึ่งนี่เห็นไหมทุกคน ก็จะอยู่หน้าสกินแล้วนี่ก็คือสกินที่ผมลงไปนะครับวิธีการหาสกินมาใส่ก็คือแบบ เข้าไปในเว็บ Google นะครับผมแนะนำก็คือ novaskin นะ Nova พิมพ์แบบนี้หรือเปล่าวะ Skin อ่ะ เออใช่ต้องพิมพ์ตัว A โอเคนะครับก็เว็บนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ใต้ description หมดเลยนะครับที่ผมเข้านะ ก็น่าจะเป็นเว็บนี้เว็บเดียวแล้วเนาะ ครับโอเคนะครับก็ทุกคนก็สามารถมาตกแต่งกันเป็นตัวของตัวเองได้ในเว็บนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ นะครับ แล้วก็เราก็ กดดาวน์โหลดออกไปเลยนะครับเพราะผมจะไม่แก้ไขอะไรนะครับผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยนเฉยๆนะครับ กดเซฟนะครับทุกคนเห็นเมาส์ไหมโอเคเซฟนะครับรอสักครู่นะครับ แล้วกดเซฟอีกทีนึงนะครับ นี่ แบบนี้นะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้มันก็น่าจะไปตรงดาวน์โหลดในไดซีของเรานะครับก็กดตรงนี้เลยนะครับ Show in folder นะครับหรือว่าแสดงในโฟลเดอร์นั่นเองนะครับ ส่วนมากผมจะ ลากมันมาอยู่ในเดสก์ท็อปนะครับแบบนี้นะครับ เดสก์ท็อปแล้วก็เราก็จะอยู่ไหนวะ ไหน นี่ไงตรงนี้นะครับตรงต้นข้าวนี่เลยนะครับเอาไว้ตรงคันนาก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็เราก็จะเอาเข้าไปในเกม Minecraft แล้วเนาะก็กด New Skin ทุกคนนะครับ แล้วก็กดเนี่ยค้นหาสกินทุกคนแบบไฟล์ skin ไฟล์ค้นหาเลยนะครับ ก็เลือก ที่เรา ดาวน์โหลดมานี่ไงก็เป็นสกินผู้หญิงนะครับตามที่เราได้เอาจากหน้าเว็บ novaskin มานะครับโดยที่ไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อตามสไตล์เราเลยครับ สาวสวยครับ สาวสวย โอเคนะครับ ก็มันจะเปลี่ยนได้ 2 ระดับนะครับ ก็คือคลาสสิกกับ slim นะครับ เห็นไหมเห็นไหมทุกคน นี่ผมชอบ slim มากกว่าเนาะโอเค save และ use นะครับ จะ save เฉยๆก็ได้นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือแบบได้ทำการที่จะลง skin ไปแล้วนะครับผมก็แค่นี้นะ แล้วเราไปกด play ดูนะครับว่า skin เราทำงานแล้วหรือยังนะครับ แต่การลงไปแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็คือ skin จะทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผม รอสักครู่นะครับ จึ๊บ จึ๊บ อ่ะ เกมไหมครับ โหลดต่อไป โหลดต่อไป จึ๊บจึ๊บขยายจอใหญ่ดีกว่า จะได้เห็นชัดๆเนาะทุกคนเนาะ รอต่อไปนะครับ ลองเล่นดูนะครับทุกคน ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ <laughs> โอเค 100%วุบมาอยู่ใน map ที่เป็นตอนเช้า โอเคนะครับ นี่เดี๋ยว texture ผมจะสอนการลงอีกทีนะกับ shader นี่นะ สุดยอดจริงๆ โอเคนะครับ กด F5 ดูนะครับว่า skin เราเปลี่ยนหรือยัง นี่ไงทุกคนก็ skin เราก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็นี่ก็คือวิธีการลง skin ใน Minecraft แท้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ง่ายโคตรๆเลยครับทุกคน โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งก่อนสั่นกระดิ่งก็ต้องกดติดตามก่อนนะครับ กดไลค์นะครับ ขอไลค์คนละ1ไลค์นะครับ ขอติดตามคนละ1ติดตามนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ ในคลิปหน้าถ้าใครอยากให้ผมทำอะไร ถ้าผมทำได้ก็จะทำให้นะครับ โดยที่ทุกคนจะติดต่อผมในแฟนเพจนะครับ ก็ได้นะครับ แฟนเพจก็อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ หรือว่าจะติดต่อผมจะพิมพ์ฝนตกสังงั้นจะพิมพ์ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ bye bye ทุกคนลาก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า EP ต่อไปครับ บ๊ายบาย